สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนยังอยู่ที่พัทยานะคะ แต่วันนี้เราจะขับรถไปเที่ยวสัตหีบค่ะ ไปเที่ยวเกาะแสมสารอันลือชื่อของอำเภอสัตหีบกันนะคะ มาค่ะ ซื้อตั๋วได้แล้วเราก็มาลงเรือกันทันทีเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเราไม่ต้องรอคิวนานเลยค่ะ ป้าได้รอบ สิบโมงเช้านะคะ มาค่ะ
อ้วนจะไปไหนคะวันนี้คุณอ้วน
โอ้ อะไรนะครับจำไม่ซัน
แสมสาร เกาะแสมสาร ไปทำอะไรคะ
ไม่รู้กินข้าว
ไม่รู้ไปกินข้าว
กับว่ายน้ำ
ไม่ใช่ คุณอ้วนจะมาดำน้ำค่ะ snorkeling
อ๋อโอเคเข้าใจ
ก็จะเอ๋ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานหน่อยอ้าอย่าหันหลังสิคะอ่ะยิ้มสวย ยิ้มสวยไหนยิ้มหวานลูก ยิ้มหวาน ให้ยิ้มหวานไม่ได้หาว
บนเกาะจะไม่มีที่พักนะคะ รับเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปกลับเท่านั้น บนเกาะแสมสารจะมีชายหาดที่สามารถเล่นน้ำได้สองแห่ง ก็คือหาดเทียนและหาดลูกลม หาดเทียนนี้ก็คือ ชายหาดเทียบท่าที่รับนักท่องเที่ยวจากฝั่งมาบนเกาะนะคะ ซึ่งเมื่อนักท่องเที่ยวทุกคนขึ้นบนฝั่งแล้ว จะมีเจ้าหน้าที่อธิบาย วิธีที่เราควรทำและไม่ควรทำอย่างไรเมื่ออยู่บนเกาะนะคะ ส่วนอีกหนึ่งหาดที่สามารถเล่นน้ำได้ก็คือหาดลูกลมที่ป้าและคณะจะเดินทางไปนี่เองค่ะ เราสามารถเดินทางไปได้ มีเจ้าหน้าที่ขับรถรับส่งทั้งไปและกลับเลยนะคะมาค่ะ ไปเล่นน้ำกันค่ะ ตามป้ามาเร็ว ยูฮู รบกวนเพื่อนๆสังเกตมือข้างซ้ายของคุณตินตินนะคะ คุณตินตินกำลังทำการโบกรถตามกรรมวิธีของชาวเยอรมันนะคะ ซึ่งที่จริงบนเกาะนี้เราไม่ต้องโบกนะคะ เจ้าหน้าที่จะมองเห็นนักท่องเที่ยวที่ยืนอยู่ เขาก็จะจอดให้เราขึ้นทันทีค่ะขึ้นรถกันค่ะ มาค่ะ ไปกัน
ไปไหนคะ
ไม่รู้
ไม่รู้อาร์ตี้ไปไหนครับ
ไปดำน้ำครับ
ไปดำน้ำครับ ไปดำน้ำที่ไหนครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ เกาะอะไรนะ อาติยะไปเกาะอะไรนะ
เกาะ
อ่าเอาใหม่เอาใหม่ดังๆเกาะอะไรนะ
เกาะแสมสาร
เย้เก่งมาก เกือบไม่รอดละอาตี จะไปหาดลูกลม หาดลูกลม โอ้ มีอาหารขายด้วย
แต่ที่นี่เขาจะรับเป็นคูปองทั้งหมดนะไหมต้องไปแลกคูปองก่อน
อ่าฮะ โอเค ปูมีปูด้วยอาร์ตี้ โอเค อาร์ตี้หน่วยกล้าตายไปใครเดินไปอ่าคนที่สอง คุณแม่คนที่สามคุณป้า
คนที่สี่คุณย่าสุดสวย คนที่ห้าคุณตินตินสุดหล่อนั่นเอง ลงเรือทีเรือโคลงเลยเชียวค่ะ มาค่ะมาค่ะ ไปด้วยกันค่ะ ไม่มีอันตรายค่ะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเวลาค่ะ ซึ่งกิจกรรมนั่งเรือท้องกระจกนี้ท่านละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งป้าและเดอะแก๊งได้เข้าร่วมแค่สองกิจกรรมเท่านั้นนะคะวันนี้ คือดำน้ำและนั่งเรือท้องกระจกแค่นั้นเอง อย่างบนเกาะนี้นักท่องเที่ยวจะต้องใช้เงินซื้อคูปองจากเจ้าหน้าที่และใช้จ่ายค่าเช่าและค่าบริการต่างๆบนเกาะนะคะ บนเกาะจะไม่รับเงินสดค่ะ
มันอยู่ใต้มาติน
อืม มาตินมุสูแวกเกน <laughs>
เดี๋ยวเราก็จะมาดำดู
ยู มองไม่เห็นเลย
อ่ะ แม่ลงไป
มาไกลๆทุ่นหน่อยนะแม่มีหอยด้วย
ปลาหนีเราเว้ย
เป็นอีกหนึ่งทริปและวันทรงจำดีๆสำหรับป้านะคะ ส่วนค่าธรรมเนียมในการข้ามเกาะ ผู้ใหญ่ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปราคา สามร้อย บาทนะคะ เด็กความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร อายุไม่เกิน สิบแปด ปี สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ สำหรับชาวต่างชาติ หกร้อย บาททุกกรณีนะคะ ซึ่งค่าบริการค่าธรรมเนียมในการข้ามฝั่งไปยังเกาะนี้ไม่รวมกับค่าบริการต่างๆที่ บนหาดลูกลมที่ป้าใช้บริการกันนะคะ เกาะแสมสารนับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อาศัยอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ เพราะสามารถขับรถไปกลับได้ในวันเดียว หรืออาจจะไปรถประจำทางได้สะดวกมากเลยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ขอบคุณค่ะ Pa Nok ซ่าพาซิ่งค่ะ ยู จุ๊บจุ๊บ